ดี
Now we're cooking.
เอาขวาก่อนเอาขวาก่อน
Molly. Smoke's down.
See ya. คุณ
ผมว่าหลังควันอ่ะมีตัว
Chamber เจ็บอยู่นิดๆนะ Chamber 150นะ
Molly.
One enemy remaining.
มาดี
ปึ๊บ
ของจริง
เอ้ย
พริ้ว
เฮียเชิงเหรอ
มันตามมาปะ
เนี่ยยังได้ยินกระโดดตามมา
10 seconds left.
ผมว่าตรงนี้วะ
เรียมติ้งต่ำๆอ่ะซ้ายอ่ะ ข้างหน้า
อุ้ยจับแม่พรสวรรค์เนี่ยแม่
Things you just can't
ปืนดูดเข้าไปหาเลยคุณแอบเปิดโปรแกรมอะไรปะนี่โอ้ยเขาเงียบอ่ะเขาไม่คุยด้วยว่ะ
แล้วตอนนี้เขาพูดไม่ได้เขาหน้าเขาตึงอยู่
ตึงจัดเลยดิแบบ ตึงเฮี้ยๆครับ
ไม่ผมโฟกัสอยู่เมื่อกี้
อ๋อ
ไม่ไปฆ่าเดี๋ยวผู้หญิงเนี่ยวันวิสา
เฮ้ยไอ้เอามีดลุมแทงไอ้ลุมแทงไอ้ลุมแทงไอ้ลุมแทงเลย ไอ้มีดพี่ไหนเดี๋ยวยิงมัน โอ้ยโอ้ยเห็นมามันตั้งท่าไอ้สัตว์เลยโอ้ยยี่หัวแตก ไอ้สัตว์มันตั้งป้อมรอมันรู้เลยเหรอ เออ
เออ พวกเงี้ย นี้แม่งทำสังคม Valorant เสื่อมเสียว่ะคุณแบมเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ
อย่างเงี้ยสังคมมันทำให้เราดูทำให้เราเป็นคนไม่ดีไง